สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่8สิงหาคม2563นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบ็ด279ลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มนะครับสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ @sbobet279 มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @sbobet279 เราจะมาเริ่มการ เกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่8สิงหาคม2563นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้มีมวยรอบเปิดตัวมวยรอบนะครับท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2นะครับ1ให้ลุ้นกัน1คู่นะครับมีมวยรอบให้ลุ้น1คู่แล้วก็มีการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นเวลเตอร์เวท147ปอนด์เวทีมวย ช่อง3อ้อมน้อยให้ลุ้นกันอีก1คู่นะครับถือว่าประกบออกมาได้ลุ้นได้เสียกันอย่างมากเลยนะครับโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้ก็คือเชฟบุญธรรมภาคโพนะครับเชฟกระทะเหล็กบุญธรรมภาคโพเป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้นะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1ก่อนเลยนะครับเป็นการเปิดตัวนะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2นะครับระหว่างฝ่ายแดงนะครับเพชรฝั่งโขงเดชฝั่งโขงนะครับจอห์น AMA หรือว่าศรีลักษณ์มวยไทยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือบัวขาวปอเปาอินบัวเขียวนะครับโทษทีบัวเขียวปอเปาอินนะครับพิกัด135ปอนด์นะครับเมื่อเช้านะครับฝ่ายแดงเดชฝั่งโขงนี่มา 135.2 ลด .2 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินบัวเขียวมา 135.2 ลด .2 เช่นเดียวกันนะครับลดไปคนละนิดคนละหน่อยเท่านั้นเองนะครับลดไม่มากคู่นี้ก็เป็นทางด้านบัวเขียวนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่ดูจะได้เปรียบเรื่องสรีระนิดหน่อยนะครับได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่มากนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนี่เดชฝั่งโขงนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศรีลักษณ์มวยไทยนะครับโดยมีหมาน้อยอุดรวะภุชงกิจขยันนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมอาวุธหลากหลายเลยนะครับหมัดศอกแรงนะครับไหนล็อกลัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้ดุดันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับดีกรีแชมป์รุ่น130ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินบัวเขียวก็ ฟิตซ้อมอยู่ที่ปอเปาอิน N&P Boxing นะครับโดยมีผู้การจวบนะครับพันตำรวจตรีประจวบเปาอินนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีป๊อกมหาชัยนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเหมือนกันนะครับเตะต่อยเข่าในเหนียวหมัดศอกแรงบู๊สู้ดุดันแต่ว่าเวทอาจจะดูเสียเปรียบนะครับทางด้านบัวเขียวนี่เคยเข้าร่วมการแข่งขันในมวยรอบ PTT Powertech Superพัด ครั้งที่ 1 ครั้งที่ผ่านมานะครับครั้งนั้นก็ต่อยที่พิกัด 123 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ต่อย 135 ปอนด์ถือว่าน้ำหนักขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับทางด้านบัวเขียวมองดูว่าน้ำหนักอาจจะดูเสียเปรียบครับเวทเล็กกว่านะครับไฟล่าสุดนี่ปล่อยมาต่อย 135 ปอนด์เป็นนัดแรกนะครับต่อยกับทางด้านศิลาทองช.5 พยัคฆ์แล้วก็ดูว่าอาวุธช้าไปอืดไปนะครับเนื่องจากว่าน้ำหนักไม่ธรรมชาติน้ำหนักปล่อยๆขึ้นมานะครับก็เลยทำให้อาวุธดูช้านะครับดูถูกทางด้านศิลาทองเล่นงาน ย่ำแย่เหมือนกันนะครับหมด4ยกนี่เป็นรองเกือบจะไร้ราคานะครับแต่ว่ายก5นี่มาได้หมัดเด็ดนะครับพลิกสถานการณ์นะครับพลิกนรกแตกเลยวันนั้นทางด้านบัวเขียวใช้หมัดเด็ดต่อยทางด้านศิลาทองลงไปกองกับพื้นนะครับกรรมการนับ8แล้วก็พลิกชนะคะแนนมาได้แต่ว่าวันนั้นชกไว้ไม่ดีนะครับ135 ปอนด์ต้องบอกว่าเป็นน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านบัวเขียวนะครับน้ำหนักไม่ใช่ธรรมชาตินะครับดูว่าน้ำหนักทางด้านเดชฝั่งโขงเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับเพราะว่าเดชฝั่งโขงฝ่ายแดงนี่ชกอยู่130 ปอนด์อยู่ค่อนข้างเป็นประจำนะครับดีกรีก็แชมป์130 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ด้วยนะครับ เรทนะครับมาดูเรทกันนิดสักนิดนะครับเรทล่าสุดนะครับ19อยู่ที่ฝ่ายแดงเดชฝั่งโขงนะครับ เนื่องจากว่าดูว่าได้เปรียบเวทนะครับแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเวทดูได้เปรียบนะครับวันนี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชฝั่งโขงจอห์น AMA นะครับ เวทพิกัดดูใหญ่กว่านะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะ ได้เปรียบนะครับแล้วก็เฉือนเอาชนะคะแนนด้านบัวเขียวปอเปาอินไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชฝั่งโขงจอห์น AMA เดชเลท19ครับ ส่วนคู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรสาริศ สิทธิ์แรมโบ้อีสานนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้นะครับพิกัด109 ปอนด์เมื่อเช้าเพชรสาริศนี่ก็คือซันโตสวอจักรวุฒิเดิมนะครับเมื่อเช้าทางด้านเพชรสาริศนี่ก็มา109 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินน้องแชมป์มา 109.2 ลดไป 0.2 นะครับทางด้านเพชรสาริศนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับโดยมีเสี่ยเปียสาริศแสงจันทร์เสี่ยเก่งพลังวิมุตตินะครับเป็น ผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะแล้วก็มี แลมโบอีสานนะครับสุพรอัฏฐาวงศ์นะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับจัดจ้านเลยไล่แขนขวางหน้าป้ายหน้าขวางแทงนะครับเหลี่ยมตัวดีศอกคมแม่นอันตรายนะครับอดีตก็ดีกรีเป็นถึงแชมป์108 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับแต่ว่าล่าสุดนี่เสียให้กับบรรลือฤทธิ์ไปแล้วนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินน้องแชมป์นี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้นะครับโดยมีเสี่ยไพโรจน์หนองยาวนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ใหญ่เมืองสุพรรณให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้าย จังหวะฝีมืออาวุธหนักแรงนะครับหมัดศอกคมแม่นนะครับไหนขวางแทงเหมือนกันสไตล์มวยนี่คล้ายๆกันนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าสไตล์นี่คล้ายๆกันอาวุธหนักแรงเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเวทพิกัดผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับ เพชรสาริศหรือว่าไอ้เจ้า ซันโตสวอจักรวุฒิดูจะเวทใหญ่กว่านิดๆนะครับเพราะว่าเคยเป็นแชมป์108 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้มาแล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินน้องแชมป์นี่เคยขึ้นไปชิงแชมป์105 ปอนด์นะครับกับทางด้านฮ่องเต้รินมวยไทยแต่ว่าสะดุดแพ้คะแนนมาดูว่าเวทของทางด้านฝ่ายแดงเพชรสาริศศิษย์แลมโบอีสานดูจะได้เปรียบนิดๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทเปิดมาคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่นี้เรทเปิดใครต่อรองนะครับคู่นี้เรทเปิดใครต่อรองแต่ว่าผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสาริศศิษย์แรมโบอีสานหรือว่าไอ้เจ้าซันโตสวอจักรวุฒินะครับสุดท้ายแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้ไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าบทเบียดไปแล้วผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสาริศศิษย์แรมโบอีสานเรทเปิดใครต่อรองนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยนะครับหรือว่าเจ้า ฉมวกทองสอยุพินดาเดิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่พลเอกอขวัญเมืองนะครับพิกัด147ปอนด์นะครับเดิมทีคู่นี้จะเป็นการชิงแชมป์147ปอนด์ฉมวกทองจะชิงกับพันพยัคฆ์นะครับแต่ว่าทางด้านพันพยัคฆ์นี่แจ้งถอนไปนะครับทีมงานจึงไปดึงเอาทางด้านพลเอกมาเข้าเวรแทนนะครับแต่ว่าพิกัดที่ชกจริงก็คือ141กับ143ปอนด์ต่อกัน2ปอนด์นะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่พลเอกมาเข้าเวรแทนความพร้อมดูเป็นรองนะครับก็เลย ต้องต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อย141ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินพลเอกต่อย143ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับเมื่อเช้าฝ่ายแดง ต่อย141ก็มา141ปอนด์พอดีเท่าพิกัดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมาต่อย143มา 143.4 ลด 0.4 นะครับคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ด้วยนะครับยังเปิดโอกาสให้ชิงแชมป์147 ปอนด์ รุ่นเวลเตอร์เวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าชั่งจริงก็คือ141กับ143 ปอนด์นะครับแต่ใบรายการก็คือ147 ปอนด์นะครับเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์เข็มขัด147 ปอนด์เวลเตอร์เวทนะครับคู่นี้จะดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉมวกทองดูจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับฉมวกทองนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยมวยไทยนะครับโดยมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะสอนดำเกียรติสมานชัยนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเข่าอาชีพนะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บล็อกลัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินพลเอกนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมภูวนานะครับโดยมีสหมิตรภูวนานะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับเข่าอาชีพเหมือนกันนะครับฉายาก็คือขุนเข่าเทศกิจนะครับนอกเหนือจากอาชีพนักมวยแล้วก็มีอาชีพหลักๆคือรับราชการเป็นเทศกิจนะครับฉายาก็คือ ขุนเข่าเทศกิจนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับซ้ายกับขวาเจอกันนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินพลเอกนี่เป็นมวยซ้ายเปิดเกมเข่าอาชีพนะครับล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันคู่นี้จะได้เจอชนกันในเพลงเข่านะครับเข่าในจะเข่าใครจะเหนียวกว่ากันเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเวทพิกัดนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเคยต่อยระดับ141ถึง147ปอนด์มาแล้วนะครับฉะนั้นเวทดูวันนี้ดูได้เปรียบนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉมวกทองนี่ต่อยไม่เกิน141ปอนด์140 141ปอนด์เท่านั้นนะครับวันนี้ดูว่าเวทพิกัดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าสั้นกว่าแล้วก็เตี้ยกว่าที่สำคัญนะครับการเตรียมตัวเป็นรองนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนนะครับ วันนี้มาดูเรทกันสักนิดนะครับเรทเปิด 2-1 เลยนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยนะครับได้เปรียบรูปร่างได้ลอยได้สูงยาว อาวุธน่าจะถึงก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญการเตรียมตัวความพร้อมดูเต็มร้อยมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับบทเบียดไปแล้วนี่ผมก็ยังชอบความสูงความยาวของทางด้านฝ่ายแดงนะครับบวกกับความพร้อมที่ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการบทเบียดไปแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านพลเอกอขวัญเมืองไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดรุ่นเวลเตอร์เวท147ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยเรทเปิด 2-1 เลยนะครับ ส่วนคู่ที่4นะครับ หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเมืองช้างสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือหยกเพชรสกุลวงศ์นะครับพิกัด133ปอนด์เมื่อเช้าทางด้านฝ่ายแดงเพชรเมืองช้างมา 133.4 ลด 0.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ100มา133ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองช้างดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านเพชรเมืองช้างนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับโดยมีเชฟกระทะเหล็กบุญธรรมภาคโพนะครับโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาอาวุธหนักแรงนะครับหมัดศอกคมแม่นอันตรายนะครับในขวางหน้าป้ายหน้าค้ำเสียบแล้วก็ขวางแทงอาวุธยาวๆนี่น่าจะถึงก่อนนะครับขวางค้ำแทงแต่ละทีผมมองว่าอาวุธของทางด้านเพชรเมืองช้างดูแล้วน่าจะ มีน้ำหนักเยอะกว่านะครับเพราะว่าได้สูงได้ยาวกว่าส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินหยกเพชรนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสกุลวงศ์นะครับโดยมีแม่เลี้ยงเย็นตานะครับแม่เลี้ยงเย็นตาสกุลวงศ์เป็นผู้จัดการเป็นน้องชายแท้ๆของกุหลาบขาวสกุลวงศ์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหยกเพชรนี่เป็นมวยขวาครบเครื่องเหมือนกันนะครับเตะนำปั้มตามนะครับเปิดเกมเข่าในล็อกลัดมัดตีนะครับแต่ดูเวทพิกัดแล้วทางด้านฝ่ายแดงนะครับมองดูว่าชั้นมวยของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองช้างดูจะได้เปรียบนิดๆนะครับเพราะว่าเคยชกอยู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ชกอยู่ในช่วงถ่ายทอดสดนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินหยกเพชรนี่เคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแต่ว่าช่วงหลังถ่ายทอดสดนะครับฉะนั้นชั้นมวยของทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบนิดๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้สภาพแวดล้อมต่างๆในเวทีทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบแน่นอนนะครับเพราะว่าลูกพี่นะครับโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยก็คือลูกพี่ของทางด้านฝ่ายแดงเพชรเมืองช้างนั่นก็คือเชฟบุญธรรมภาคโพนั่นเองนะครับหน้าเสือสภาพแวดล้อมในต่างๆในเวทีผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองช้างดูจะได้เปรียบนะครับ มาดูเรทกันสักนิดนะครับเรทเปิดมา 5-3 นะครับช่วงเช้านะครับล่าสุดไหลต่อไป 7-4 แล้วนะครับเรทไหลต่อทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองช้างศิษย์เชฟบุญธรรมล่าสุดนี้ 7-4 แล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองช้างศิษย์เชฟบุญธรรมสูงกว่ายาวกว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนแล้วก็มีน้ำหนักดีกว่าด้วยโดยเฉพาะที่สำคัญนะครับวันนี้สภาพแวดล้อมต่างๆในเวทีนะครับต้องบอกว่าดูดีกว่าแน่เพราะว่า ลูกพี่นะครับ คือโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้นั่นก็คือเชฟบุญธรรมภาคโพนะครับหน้าเสือสภาพแวดล้อมน่าจะดูดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยน่าจะไหลราคาไหลดีกว่านะครับคู่คีสูสียังไงก็ชูแน่นอนนะครับวันนี้เรทเปิด 7-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรเมืองช้างศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองช้างศิษย์เชฟบุญธรรม สำหรับมวยชอบ1ตัวที่ศึกจ้าวมวยไทยนะครับวันนี้ผมมองไปที่คู่ที่4นี้เลยนะครับเพชรเมืองช้างศิษย์เชฟบุญธรรมเรทเปิด 7-4 มวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยนะครับวันนี้มองไปที่คู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงเพชรเมืองช้างศิษย์เชฟบุญธรรม สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยนะครับแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้นะครับตัวเข้าตัวไหนลงทุนตัวไหนจิ้มตัวไหนก็ขอให้ถูกทุกตัวเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเฮงๆร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ